เนี่ยพี่นาก็ เด็ดมาแบบนี้นะคะเด็ดมาพอพอดื่มนะแก้วต่อแก้วนะไม่ได้ไม่ไม่ได้ต้องเด็ดมาเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดนะคะแล้วก็นำสวัสดีค่ะพบกับพี่นาอีกแล้วนะคะพบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วเนาะเช้านี้โอ้โหหนาวมากๆเลยค่ะ ถูกใจพี่นามากเลยเนาะหนาวสุดๆค่ะวันนี้เนาะก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะวันนี้พี่นาจะพาไปพี่น้องเนาะไปเก็บใบชาแล้วก็มาคั่วนะคั่วสดๆเลยนะมาดื่มชงดื่มกับพี่นาเนาะ อ่าจะบอกว่าบ้านสวนฟาร์มปลูกใบชาด้วยนะคะ จ้ะเดี๋ยวไปดูต้นชากันเลยนะคะ ชาหอมๆนะคะชาจากเชียงใหม่นะคะนำมาปลูกที่บ้านสวนฟาร์มเนาะ อันนี้ก็เป็น ต้นชานะ ต้นชา พี่นานำมาทำเป็นคันรั้วนะคะปลูกเป็นคันรั้วยาวไปเลยนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ตัดแต่งเนาะเพราะว่าอากาศเย็นนะพี่นาจะตัดแต่งในช่วงหน้าฝนนะคะนี่ เป็นชาหอมๆเนี่ยแหละค่ะเนี่ยปลูกยาวเป็นแนวยาวไปเลยค่ะทำเป็นรั้วเลยนะคะจ้ะเดี๋ยววันนี้เรามาเก็บใบชากันนะคะ เก็บใบชาหอมๆไปชงดื่มกันเลยนะคะ พี่นาจะใช้ใช้แบบว่าเด็ดสดๆอย่างเงี้ยนะแล้วก็ไปคั่วนะไม่ได้มีวิธีการอะไรมากมายเลยนะคะทำแบบบ้านๆเลยนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ เนี่ยเดี๋ยวพี่นามาเก็บก่อนเนาะเก็บใบชาการเก็บใบชาของพี่นาพี่นาก็เก็บตามอ่า ที่พี่นาชอบเลยนะใบสวยๆไม่แก่ไม่อ่อนนะจ้ะ เดี๋ยวพี่นาเก็บก่อนนะคะ เนี่ยพี่นาก็ เด็ดมาแบบนี้นะคะเด็ดมาพอพอดื่มนะแก้วต่อแก้วนะไม่ได้ไม่ไม่ได้ต้องเด็ดมาเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดนะคะแล้วก็นำไปคั่วหอมๆกันได้เลยค่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการของพี่นาเนาะเนี่ยพี่นาก็ ชินกับชาสดๆแบบเนี้ย อ่ามาตั้งแต่เด็กแล้วเนาะเพราะว่าปลูกไว้นานมากแล้วนะคะที่บ้านสวนฟาร์มเนาะ เนี่ยชาอย่างนี้เลยค่ะ ส่วนวิธีการนะคะจริงๆแล้วอ่ะพี่นาจะก่อไฟฟืนนะคะก่อไฟฟืนแล้วก็อ่า คั่วไฟฟืนแล้วก็ใส่กาบ้านๆนะต้มเลยดื่มเลยนะได้บรรยากาศมากเลยแต่วันนี้พี่นาใช้กระทะไฟฟ้าเลยนะคะ เนี่ยคั่วนะคะคั่วให้หอมๆ พี่นาไม่ได้ก่อไฟวันนี้พี่นาใช้กระทะไฟฟ้าเลยนะคะเนี่ยคั่วอย่างนี้นะคะเนี่ยเหมือนก็แบบว่าอ่า ดัดแปลงอ่ะดัดแปลงเหมือนก็เอาใบชามาอังไฟให้หอมๆก่อนนะคะ พี่นาก็อังอยู่ในกระทะอย่างนี้เลยง่ายดีนะ <laughs> ง่ายเลยนะคะในแบบฉบับของพี่นา ก็ ทำให้เหลืองๆหอมๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานำไปชงดื่มกันนะแก้วต่อแก้วนะไม่ต้องทำเยอะนะเพราะว่าต้นชาก็อยู่ ที่บ้านเราเองเนาะไม่ต้องไปทำเยอะไม่ต้องไปเอ่อ อบไว้ไม่ต้องไปตากแดดอะไรทั้งนั้นนะพี่นาชอบชาสดๆแบบนี้นะคะก็จะให้รสชาติที่แบบว่าหอมละมุนลิ้นนะคะหอมหอม ชาเนี่ยเป็นชาของทางเหนือนะคะพอดีอ่ารุ่นคุณยายนะคุณยายก็ชอบไปเที่ยวทางเหนือนะคะก็ไปเห็นใบชานี้นะเมื่อเอ่อหลายปีก่อนนะเป็น เกือบร้อยปีนะ เกือบร้อยปีที่แล้วเลยนะเพราะว่าคุณยายก็เสียไปนานแล้วนะคุณยายก็อายุจะเก้าสิบแล้วนะตอนที่เสียก็เป็นร้อยปีแล้วแหละ เออท่านก็เห็นนะท่านก็ชอบดื่มชาท่านก็เลยไปเอาต้นชาเนี่ยมาปลูกนะมาปลูกในบ้านเราเนาะ ก็ก่อพืชก่อพันธุ์เนาะพี่นาก็ขยายไปทั่วไร่เลยนะเพราะพี่นาก็เป็นคนชอบดื่มชาหอมๆนะนี่ นี่นะคะเนี่ย เนี่ย แบบนี้เลยนะคะ นี่ ได้ความหอมแล้วนะคะเนี่ยหอมแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่นาจะให้ดูเนี่ย เนี่ยหอมแล้วนะคะเนี่ย หอมแล้วหอมแล้วนะนี่ก็เหมือนกับการปิ้งย่างนะจ้ะไป เดี๋ยวเรานำไปดื่มไปชงกันนะคะใส่มะนาวเล็กน้อยโอ้โหจะบอกว่า ดีที่สุดเลยนะคะดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ ป่ะ เดี๋ยวเรานำไป ชงดื่มกันเลย จ้ะหลังจากหลังจากที่พี่นาได้ใบชามาแล้วเนาะ พี่นาก็นำชา นำชามาใส่ แก้ว ความจริงอะมันมีมีกาสำหรับชงเนาะแต่วันนี้พี่นาไม่ได้ก่อไฟไงฮะพี่นาก็เลยใช้แบบนี้นะ นี่ ใส่ไปแบบนี้นะคะแล้วก็ กดน้ำร้อนใส่เลยนี่ง่ายๆนะคะเนี่ย <laughs> วิธีการชงชาของพี่นาง่าย ง่ายมากเลยนะคะแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนนะให้หอมๆนะคะ จ้ะ จ้ะ ทิ้งไว้ยี่สักพักหนึ่งนะ หอมมากเลยนะเดี๋ยวพี่นาจะรินใส่แก้วให้ เพื่อนๆลองชิมกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่นาก็อ่าชงไว้สักพักหนึ่งพี่นาก็รินน้ำออกมาเป็นแบบนี้นะคะสี เหลืองอ่อนๆแบบนี้นะคะหอมชื่นใจมากเลยนะคะอืมพี่นาก็ดื่มอย่างเงี้ยทุกเช้านะช่วยให้สดชื่นมากเลยนะคะชาสดๆจากต้นนะและพี่นาก็จะใช้มะนาวหนึ่งซีกนะบีบลงไปด้วยนะเพิ่มความสดชื่นนะช่วงเช้าๆเนาะอ่าแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะล้างลำไส้ได้ดีเลยค่ะนี่อันนี้ก็ บีบมะนาวลงไปเลยนะคะพี่นาใช้บีบมะนาวแบบนี้เพิ่มความหอมเข้าไปอีกนะคะ เนี่ย สดชื่นมากเลยเนี่ย โอ้โหหอมสดชื่นค่ะชื่นใจจริงๆค่ะ มาค่ะมาค่ะเพื่อนๆมาดื่มชาสดๆจากต้นจากสวน ของพี่นาเลยนะคะเดี๋ยวพี่นาจะจิบให้ดูก่อน อือหือชื่นใจค่ะ ชื่นใจหอมมากเลยค่ะ หอมหอมค่ะจ้ะวันนี้พี่นาก็มาชงชาให้เพื่อนๆชิมกันนะคะ จากไร่ชาบ้านสวนฟาร์มนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ